ได้รวมได้นะ
คลิปนี้ก็อยู่กันที่ ตลาดมืดหรือตลาดนัดศาลาจนใจชนนะครับกับแซ่บซี๊ดยำมะม่วงปูม้าชลบุรี
ได้ค่ะกุ้งสดไข่แมงดาปลาร้าไหมคะ
ห่างหายกันไปครึ่งเดือนได้นะครับ
นะคะ พี่รับตั๋วสักครู่นะ
วันนี้ เป็นยังไงครับวันนี้
ได้อยู่ค่ะเรื่อยๆ
ได้อยู่
ปูม้ากุ้งก้างหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงไข่แมงดากันเลยค่ะลูกค้าเลือกได้รวมได้นะ รับของแจ้งคิวเลยนะคะต่ำกว่าสิบเก้ารับเลยนะจ๊ะ
ร้านนี้เจอได้ทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับ
เดือนหน้าจะมีวันอาทิตย์เพิ่มแล้วนะคะที่นี่
หรออ๋อมีวันอาทิตย์เพิ่มด้วย
เดือนหน้าต้นเดือนหน้า
ดีเลยเนาะ
ค่ะ ก็จะได้อยู่ที่นี่สามวันเลย
ครับ
สั่งได้นะคะลูกค้าเลือกเลยนะคะปูม้ากุ้งก้างหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงไข่แมงดากันเลยจ้า อ้วนเอาปูม้า ไข่แตกแตกข้างในดีดีดีรอ สั่งไว้ได้เลยนะคะมะม่วงข้าวโพดใส่ฟรีนะจ๊ะเลือกเลยนะคะของสวยเอาอะไรเอ่ย หมากุ้งก้างหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้า เลือกได้รวมได้เลยนะคะสั่งได้เลยนะ จ้าหนูได้จบไปยัง หอยแครงปลาร้าไหมคะ จ้าเผ็ดไม่เผ็ดบอกพี่เขาเลยมะม่วงข้าวโพดใส่ฟรีนะ ได้เลยนะคะ มากุ้งก้างหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงกันเลยจ้า มากุ้งก้างหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงค่ะเดี๋ยวสาวได้ เลือกได้รวมได้นะคะสั่งพี่ๆเขาเลยหนูเดินเข้ามาสั่งเลยค่ะ เลือกได้รวมได้นะคะเลือกดูก่อนจ้า ปูม้าหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงไข่แมงดากันเลยจ้าเลือกได้รวมได้เลยนะคะ ยำใหม่ทุกถุงนะคะ เองเลือกได้เลยนะอย่างเดียวหกสิบบาทสองอย่างร้อย มากุ้งก้างหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้า
แป๊บเดียวลูกค้ามารุมมันเต็มหน้าร้านแล้วครับ อย่าลืมนะครับ
โดยสอนมีให้ฟรีนะคะลูกค้า
อาทิตย์หน้าเนาะ อาทิตย์หน้านี้ก็จะมีวันอาทิตย์เพิ่มขึ้นมาแล้ว
เดือนหน้าเดือนหน้า
อ๋อเดือนหน้านะครับ
เริ่มวันที่สาม
อ๋อครับครับ
จ้ะของพี่ได้แล้วค่ะถ้วยช้อนขอได้เลยนะคะเสร็จแล้ว จ้ะจ้ะ น้องเอาอะไรคะเลือกเลยนะปลาร้าไม่ปลาร้าแจ้งเลยนะคะ เอายำปูม้า เผ็ดน้อยค่ะปลาร้าไหมปลาร้าค่ะมาร้าเผ็ดน้อยค่ะหนูไปรับตั๋วที่พี่เขาได้เลยจ้า ปูม้ากุ้งก้างหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้า มาล้าร้อยยอไข่ร้อย ปลาร้า อาละวาดแล้วอาละวาดแล้ว แป๊บเดียว ปูม้ากุ้งก้างหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้า ข้าวโพดกับมะม่วง ขอเก็บตั๋วไว้นะจ๊ะ ปูม้ากุ้งก้างหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้า ลูกค้าเลือกได้นะคะ ลูกค้ามาหน้าบ้านจ้า ปูม้ากุ้งก้างหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้า ลูกค้าสั่งได้นะคะเลือกดูก่อนจ้า สั่งได้นะคะ มากุ้งก้างหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้า ขอสั่งไว้ได้นะคะ
อันนี้กี่อย่างครับเนี่ย
นี่สองอย่างค่ะปูม้ากุ้งสุกมะม่วงข้าวโพดปลาร้าจ้ะ
โอ้เยอะจังเลย
เมนูอะไร
ปลาร้านี่ต้องสั่งหลายๆอย่างนะครับถึงจะคุ้ม
เมนูค่ะ
แฝงกันเป็นรถพุ่มพวงเลยครับนู่น
ว่าอยู่ลุงเผ็ด ปูม้ากั้งนะ ปูม้ากั้งต่อจ้า
ไปชมกันเป็น กระมังสุดท้ายนะครับ
อ่าพี่เอกเจอของคนสวยให้ด้วยนะเดี๋ยวหนูไปเดินเล่นก่อนเดี๋ยวหนูกลับมาเอา
ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่
บวกกั้ง
ขายดิบขายดีจริงๆ เปิดขายเมื่อไหร่ก็ขายดีเมื่อนั้น
ปูม้ากุ้งกั้งหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงค่ะต่ำกว่ายี่สิบสี่รับของเลยนะ
เดือนหน้านะครับ เจอกัน สามวันแน่นอน โอเคคลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สั่งได้นะคะเอาอะไรเอ่ย